ต้องพอสักที อยู่ตรงนี้ไม่ดีเท่าไร คนอยู่สูงนั้นเป็นเช่นไร คงต้องขอขึ้นไปสักที เจ็บตัวแล้วไง กลัวที่ไหนหากมันไม่ดีตกจากฟ้าพลาดมาเสียทีมันก็คุ้มที่เคยได้ไป อยากขึ้นไปบนฟ้าต้องมีสักทางที่จะทำให้ฉันได้ไปยืนบนฟ้า ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน เมื่อชีวิตคน ยังสับสนยังคงวุ่นวายวันพรุ่งนี้จะเป็นหรือตายอยากจะทำวันนี้ให้ดี ก็พอเข้าใจ ว่าคาดหวังมากไปไม่ดีเมื่อชีวิตความจริงที่มี ยังไม่พอต้องขอสู้ไป อยากขึ้นไปบนฟ้า ต้องมีสักทางที่จะทำให้ฉันได้ไปยืนบนฟ้า ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน ก็นึกถึงมันทุกทีเพราะชีวิตต้องมีฝันก็มีแต่สิ่งนั้นเชื่อในกันเชื่อในวันพึ่งซึ่งกันและกัน ตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงตราบใดที่ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน
ส่วนนี้ด้านซ้ายมือปั่นโค้งโค้งไปเสาสองขึ้นแล้วเอาครับ1-0โดยนฤบดินทร์ทำได้แล้วครับเราก่อนเบิ้ล มาถึงง่ายๆเนี่ยครับผลจะได้โอ้โหจังหวะหลอกของชาลิวแล้วจบโดยอดิศักดิ์ไกรสอนก่อนเลือก ชาลิวมาขวาสุดอาครับมาดูจังหวะนี้ของปกรณ์บอลไปพักให้ชนาธิปสงกระสิน1-0สวยงามมากครับ
โอ้ใช่ครับเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมครับ
นี่ก็กระชอบมาทางชนาธิปให้มาที่เกิกฤทธิ์ทวีการ2-0สวยงามมากครับจังหวะนี้เปิดให้ชนาธิปเกี่ยวต่อพินโยปั๊มได้อาครับพินโยจี้ตอนแรกที่ซัดเองแล้ว3-0จริงๆโดยพินโยอินพินิจครับ
โอ้โหในนาทีเดียวกันครับ
อาครับชาลิวเก็บได้ลุยทางซ้ายมาแล้วแถว2มาแล้วชาลิวหลอกมาให้ที่แถว2 1-0โอ้โหยอดเยี่ยมมากโดยจากนั้นก็บุพาครับเราทำได้แล้ว
7 นาทีแรกของเกมครับชนานันท์ป้อมบุภาครับ
ชาลิวให้ไปถึงนูรูนข้างในที่อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหสวยงามมาก2-0เอาแล้วครับลงมาเด้งครั้งแรกก็ได้ยิง นูรูน เจอบีบให้ห่างจากเพื่อนให้ได้ให้ชนาธิปที่ข้างในโรคนี้ทะลุช่องเอาครับทะลุช่องชมอย่างนี้ของเกิกฤทธิ์ทวีการบอกเข้ามาไม่ถึงนูรูนยังได้ครับได้เปิดใหม่เปิดมาโชกเลยโดนชกแถว2ยิงเอาละครับ3-0โดยชนาธิปสงกระสินทำได้ครับ
ครับโอ้แบบนี้ก็ได้ปิดจ็อบเกมนี้ได้ครับถ้าประตูที่3มาครับ
ให้ชนาธิปได้ช่องพอดี จังหวะแรกไม่ได้เปิด หาจังหวะใหม่ครับชนาธิป พอติดเท้าให้มาถึงพินโย หลอกชนาธิปเปิดเอาเสาสองเสาสองเกิดฤทธิ์ทวีการได้แล้วครับ4-0หลังจากที่เขาพยายามอยู่หลายครั้ง
ครับ
เพื่อนได้ง่ายเลยครับเพื่อนได้บอลเงยหน้าเห็นสลัดอยู่ตลอดตรงนี้มาดูพินโยอินพินิจ 5-0 จริงๆลูกอย่างนี้ของชอบของเขาแล้วครับ
ครับ
ดีพัฒน์ดักได้ถึงปกเกล้าให้อดิศักดิ์ครับอดิศักดิ์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 6ไหม
6 ครับ
นั่น 6นะครับ
6เข้าครับเข้า
เข้านะครับไม่ใช่โดนข้างหลังแล้วก็บอลมาหลอกกัน 6-0 ครับเล่นสั้นไปแล้วครับพิรพัฒน์ให้ชนะทิพย์เปิดปลิ้นย้อนออกมาข้างนอกเข้าริวต่อส้นแล้วคลีศักดิ์ไกรสอนโอ้สุดยอดสุดยอดแล้วเนี่ยเอาครับไทยขึ้นนำ1-0โอ้โหเป็นประตูที่สุดสวยประตูหนึ่งเลยครับ
โอ้โหสุดยอดครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับกระโดดฟาดลูกนี้ครับโอ้โห
คือต้องบอกว่ามันต้องอย่างนี้
ใช่ครับโอ้โห
ต้องอย่างนี้ครับ โอ้โหสุดยอดมากได้ขวาขยับรู้ช่องอาก็นุรุต มาแล้วให้ มาที่50ส่งกันที่ช่องซับที่ศักดิ์ซับโอ้โห ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากครับต้องอย่างนี้ 2-0
ลูกนี้แหละครับโอ้โหที่จะส่งเราเข้ารอบได้นะครับ2-0ครับอดิศักดิ์ไกรสอนเหมาคนเดียวครับโอ้โหวันนี้เป็นฮีโร่เลยครับ
ฮาริวปัดมาให้กับเกิร์ฤทธิ์ฤทธิ์ศักดิ์มาให้กับชนาทิพย์ลงหน้าและหักข้อโอ้โหยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากชนาทิพย์สงกระสินกับเมสซี่เจของเราทำได้แล้วโอ้
ต้องแบบกรานาด้าเมื่อคืนนี้
โอ้โหเลือกไปที่ เกิกฤทธิ์ทวีการซับน้องซับมาให้กับมาถึงชนาทิพย์หาทางหน่อยให้เกิกฤทธิ์โอ้โห อีกทีหนึ่งก็ได้โอ้โหเกิกฤทธิ์ทวีการ ยอดเยี่ยมมาก
เอาจนได้ครับ
ยอดเยี่ยมมากโอ้โหเอาละครับ 2-0 ครับ
ผู้ทัวร์นาเมนต์นี้เล่นแบบสร้างมูลค่ามากเลยนะครับ
ฉันยังคงให้ใจมีกำลังแค่ไหนถ้าทุ่มเทใช่ไหมไปสุดขอบฟ้าสุดเส้นทางของฉันดีกว่ารอความฝันอยู่ตรงพื้นดิน